สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับและสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้นะครับของครูเที่ยงนะครับวันนี้นะครับครูเที่ยงนะครับหรือว่าคุณครูมนัสพงศ์บันชื่นนะครับจะมาแนะนำนะครับหรือว่ามาสอนเครื่องดนตรีอีกหนึ่งชิ้นนะครับเครื่องดนตรีชิ้นนั้นนะครับก็คือเมโลเดียนครับ ซึ่งเมโลเดียนนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่อยู่ใน ประเภทของคีย์บอร์ดนะครับหรือว่าเครื่องลิ่มนิ้วนะครับแต่ใช้ การทำให้เกิดเสียงนะครับโดยการเป่าลมเข้าไปนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับที่ใช้ในการฝึกฝนนะครับเป็นพื้นฐานนะครับก่อนที่จะไปเล่นคีย์บอร์ดหรือว่าเล่นเปียโนต่อไปก็ได้นะครับ ซึ่งหน้าตาของเมโลเดียนนะครับจะมีลักษณะคล้ายกันกับเปียโนหรือว่าคีย์บอร์ดนะครับแต่ขนาดนะครับ ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับมีจำนวน ลิ่มนะครับที่น้อยกว่านะครับมีลิ่มสีขาวแล้วก็สีดำเด็กสังเกตนะครับ ลิ่มสีขาวจะที่เยอะกว่านะครับ ลิ่มสีดำนะครับจะมีเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มสองแล้วก็กลุ่มสามนะครับสลับกันไปนะครับสาม สอง สาม สองไปเรื่อยๆนะครับโดยวันนี้นะครับครูเที่ยงจะมาแนะนำนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหลายคนถามว่าลิ่มสีดำนะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับลิ่มสีดำคือเสียงอะไรลิ่มสีดำก็คือครึ่งเสียงนั่นเองนะครับเช่นโดเรมีฟาซอนนะครับเราจะสังเกตโดยังไงนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ เสียงโดนั้นน่าจดจำอยู่หน้าสองดำนั่นคือเสียงโดนะครับอ่าคำนี้นะครับท่องให้ขึ้นใจนะครับเสียงโดนั้นน่าจดจำอยู่หน้าสองดำนั่นคือเสียงโดก็คือว่า เสียงโดจะอยู่หน้าสองดำนะครับสังเกตตรงไหนที่มี ลิ่มสีดำสองลิ่มแบบนี้นะครับ อ่าลิ่มสีดำแบบนี้ตัวที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนั่นคือเสียงโดเมื่อเด็กๆรู้จักโน้ตตัวโดนะครับเด็กๆก็จะสามารถรู้ว่าโน้ตตัวต่อไปคือเสียงอะไรนะครับเช่นโดเรมีฟาโซลาทีโดก็จะไล่กลับมาก็จะเป็นโดทีลาโซฟามีเรโดโดยเมโลเดียนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดสามสิบสองคีย์นะครับอ่าส่วนก็คือเป็นขนาดที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมของคนส่วนมากนะครับนิยมเล่นนะครับก็คือสามสิบสองคีย์นะครับในนี้นะครับจะมีอยู่ประมาณสอง octave กับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ octave ก็คือจากโดไปถึงโดนะครับโดตัวนี้นะครับโดเรมีฟาโซลาทีโดนี่คือ octave นะครับก็โดเรมีฟาโซลาทีโดนี่คือ octave ที่สองนะครับแล้วก็ส่วน octave นี้นะครับ จะไม่ครบนะครับจะเริ่มจากตัวฟานะครับ เมโลเดียนนี้จะเริ่มโน้ตตัวฟานะครับไม่ได้เริ่มที่ตัวโดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จะรู้ว่าโดอยู่ตัวไหนก็คือสังเกตที่สองดำนะครับนับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวที่ห้านะครับ ฟาซอนลาทีโดตัวนี้นะครับเมื่อเรารู้จักโดแล้วนะครับนะครับเราก็จะฝึกนะครับการไล่สเกล นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่าการวางนิ้ววางยังไงนะครับอ่าทีนี้ เรามาดูนะครับเรามาดูว่าการไล่สเกลนะครับใช้นิ้วยังไงนะครับ นะเรายังไม่ต้องเป่านะครับ เราจะฝึกกดก่อนนะครับเราจะวางนิ้วแบบนี้นะครับให้โน้ตตัวโดนะครับนิ้วโป้งตรงกับโน้ตตัวโดนะครับ นิ้วชี้ตรงตัวเรนะครับนิ้วกลาง นิ้วนางนิ้วก้อยนะครับเรียงไปเลยนะครับห้าเสียงนะครับ บางคนถามว่านะครับถ้าไม่มีเมโลเดียนนะครับจะฝึกยังไงนะครับเด็กๆสามารถโหลดนะครับในโทรศัพท์มือถือหรือว่าในสมาร์ทโฟนนะครับใน iPad ก็ได้นะครับโหลดเป็นเปียโนหรือเป็นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับก็สามารถฝึกได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการฝึกนิ้วได้เหมือนกันนะครับหรือใครที่อยากฝึกแบบง่ายๆนะครับก็ปริ้นใส่กระดาษมานะครับปริ้นใส่กระดาษมาก็ได้นะครับแล้วก็ฝึกนะครับฝึกมือก่อนนะครับถ้าเรานิ้วเราได้นะครับเราก็สามารถเป่าเป็นเพลงได้เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูการไล่สเกลนะครับเบื้องต้นนะครับ ตัวแรกนะครับโดนะครับ นิ้วโป้งนะครับกดที่ตัวโดนะครับ เรนิ้วชี้นะครับ มี นะครับนิ้วกลางนะครับแล้วก็พอจะเป็นตัวฟานะครับนิ้วโป้งก็ลอดนะครับลอดใต้นิ้วกลางไปแบบนี้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วนิ้วที่เหลือก็มาเรียงไว้แบบนี้นะครับนะเห็นไหมครับก็จะเป็นฟาแล้วนะครับเริ่มที่นิ้วโป้ง ซอน ลาทีโดนะเห็นไหมครับถึงที่นิ้วก้อยพอดีนะครับ จบที่นิ้วก้อยพอดีนะครับเอาใหม่นะครับ อ่าเรามาฝึกใหม่นะครับ โด เร มี ฟานิ้วโป้งนะครับลอดไปฟา โซ ลาทีโด นะครับแล้วก็ไล่กลับนะครับก็ไล่มาจากนิ้วก้อยนะครับโดทีลาโซฟา นิ้วกลางข้ามมามีเรโดนะครับอ่านไหมครับ พอตอนไปนะครับไล่ขึ้นนะครับนิ้วโป้งจะลอดนิ้วกลางนะครับ อ่า แล้วก็เอามาเรียงไว้ห้านิ้วแบบนี้นะครับพอกลับมานะครับ ถึงนิ้วโป้งเสียงฟาใช่ไหมครับนิ้วกลางจะข้ามนะครับอ่านิ้วกลางก็จะข้ามมาจับเสียงมีแล้วก็นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งเหมือนเดิม นะครับจะตรงกันข้ามนะครับตอนไปนิ้วโป้งจะลอดนะครับตอนขึ้นนะครับตอนไล่ขึ้นเสียงสูงนิ้วโป้งจะลอดนะครับ พอไล่กลับมาเสียงต่ำนะครับก็นิ้วกลางก็จะข้ามมาจับเสียงมีนะครับ การเป่านะครับจะมีเมาส์อยู่สองแบบนะครับเมาส์แรกก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเมาส์แบบสั้นนะครับ เมาส์แบบสั้นก็คือเสียบเข้านะครับมีขนาดแค่นี้นะครับ รักษาดูแลความสะอาดง่ายนะครับ ใช้เสร็จก็ต้องเอาไปล้างนะครับ การเป่านะครับ เราจะเม้มปากนิดนึงนะครับเมาส์อีกแบบนึงนะครับจะเป็นเมาส์แบบสายเป่านะครับมีความยาวนะครับก็จะ ง่ายนะครับสะดวกเวลาที่เด็กๆเสียบไว้นะครับแล้วก็เด็กๆเอามาเป่านะครับมันก็จะง่ายนะครับก็จะมองเห็นริมนะครับก็จะมองเห็นคีย์ของเมโลเดียนนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป่าแบบนี้นะครับเด็กๆก็ต้องใช้การมองลงไปแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกเป่าเมโลเดียนนะครับการฝึกเป่าเมโลเดียนนะครับเราจะหายใจทางปากนะครับหายใจทางปากโดย การเป่านะครับเม้มปากนิดนึงนะครับ อ่า หายใจทางปากนะครับเราจะใช้การหายใจนะครับด้านข้างหรือปากสองข้างนี้นะครับเหมือนเรายิ้มนะครับ อ่า หายใจ เห็นไหมครับเป่า หายใจ เป่า หายใจ อ่านะครับเราจะฝึกเป่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวครูเที่ยงนะครับจะให้เด็กๆนะครับฝึกเป่าให้ตรงกับเมโทรนอมนะครับโดยเราจะใช้ความเร็วที่หกสิบนะครับ บี พี เอ็ม นะครับก็คือเท่ากับเข็มวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โดยเราจะเป่าตัวละสี่จังหวะนะครับพร้อม สาม สี่ เล่ จบไปนะครับเมื่อกี้เป็นการฝึกไล่สเกลนะครับตัวกลมนะครับสี่จังหวะนะครับตัวละสี่จังหวะนะครับทีนี้เราจะมาฝึกนะครับตัวละสองจังหวะก็คือตัวขาวนะครับโดยเป่าสองตัวนะครับก็จะเป็นโด โดนะครับจนถึงเสียงโดสูงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะครับ สอง สาม สี่ โอเคนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นการฝึกแบบสองจังหวะนะครับโดยเป่าเป็นตัวขาวนะครับสองตัวนะครับก็คือหนึ่งห้องสี่จังหวะเหมือนเดิมนะครับแต่แยกออกจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวก็คือจากตัวกลมเป็นตัวขาวนั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาฝึกนะครับเป็นตัวละหนึ่งจังหวะนะครับอ่าหนึ่งจังหวะก็คือเป็นตัวดำนั่นเองนะครับตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะนะครับก็จะเป็นโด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 เรเรเรตัวละสี่ครั้งนะครับครั้งหนึ่งจังหวะนะครับ สองสามสี่ โอเคครับเมื่อกี้นะครับเป็นการฝึกนะครับแบบหนึ่งจังหวะนะครับตัวละหนึ่งจังหวะสี่ตัวนะครับก็จะเป็นโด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 เรเรโดยมีค่าสี่จังหวะเหมือนกันนะครับโดยนะครับตัวแรกนะครับตัวเดียวนะครับยาวสี่จังหวะนะครับ ครั้งที่สองนะครับก็จะเป็นตัวละสองจังหวะสองตัวก็จะเป็นสี่จังหวะนะครับตัวที่สามก็จะเป็นตัวละหนึ่งจังหวะสี่ตัวก็จะเป็นสี่จังหวะเหมือนเดิมนะครับให้เด็กนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อฝึกความชำนาญนะครับหลังจากที่จบลงไปนะครับให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้นะครับได้ฝึกนะครับการเป่าเมโลเดียนนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาฝึกนะครับเป็นเพลงต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับเด็กๆจะสนุกสนานนะครับในการเป่าเมโลเดียนนะครับคลิปนี้ครูเที่ยงก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ